เวลาเจอกับสถานการณ์จริงลูกเราไม่ได้เหมือนในตำรา
ก็คือเขาเป็นคนที่แบบเขาชิลๆเขาสบายทำไมต้องซีเรียสด้วยปลุกแล้วปลุกอีกจะไปไม่ไปไม่ไปโรงเรียนก็ไม่ต้องไปแล้วนะไปลาออกกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวีรกรรมจะเยอะ
อืม อืม อ๋อ
เวลาคุยกับลูกทะเลาะกันทุกทีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ทะเลาะกันได้อะค่ะ
ในหนึ่งวันเนี่ย
ค่ะ
อารมณ์ขึ้นกับลูกเนี่ยบ่อยแค่ไหนอะครับ
คือถ้าเจอกันก็ปะชาด่ากัน
อืม
เลยอะค่ะคือตีไปแล้วแล้วมันรู้สึกข้างในขึ้นมาเองว่า มันตีไปแล้วอะ มันคุมไม่ได้อะค่ะคุณหมออารมณ์มันไปก่อนสติทุก
อ่าอืม
อืม
ครั้ง
การที่คุณดาวพาตัวเองมาที่นี่ในวันนี้เราอยากเป็นแม่ที่คอยสนับสนุนลูกให้เติบโตด้วยตัวของเขาเองเราอยากเป็นแม่ที่สามารถแสดงความรักกับลูกได้เพราะว่าข้างในอยากเปลี่ยนเรารับมาแล้วเราให้ไป
อืม
ลูกก็จะรับเป็นให้เป็นด้วยค่ะไม่ปิดกั้นความรัก
รายการดีต่อใจนะครับพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกการพูดคุยวันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันในครอบครัวอีกแล้วก็จะเป็นเรื่องของความคาดหวังของพ่อแม่กับลูกหรือลูกกับพ่อแม่ลูกเราไม่ได้เหมือนในตำรา
อืมอืม
ในขณะเดียวกันเราก็มีความคาดหวังของเราด้วยว่าเอ้ยแล้วทำไมมันไม่เป็นแบบนั้นมันเกิดเป็นแรงกดดันเกิดขึ้น
อืม
ปัญหาของความไม่เข้าใจของพ่อแม่กับลูกเนี่ยมีบ่อยไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะบ่อยมากจนแทบจะมาอันดับหนึ่งเลยค่ะ
อืมครับ
แม้ว่ามันอาจจะถูกบังหน้ามาด้วยเรื่องอื่นเนาะเช่นปัญหาการเรียนบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายข้างในเนี่ยมันมักจะมี
ครับ เป็นเรื่องมาจากครอบครัว
เรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวอยู่เบื้องหลัง
เป็นหลักเลย
ค่ะ
ครับผมครับวันนี้เราก็มีตัวอย่างหนึ่งเคสนะครับสวัสดีครับคุณดาวครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับที่คุณดาวจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้ไหนลองเล่า background ของตัวเองให้ฟังนิดนึงครับคุณดาวครับ
ค่ะมีลูก2คนค่ะ
ครับ
ลูกคนโตเป็นผู้ชายค่ะอายุ12ปีแล้วแล้วก็ลูกคนเล็กเป็นลูกสาวค่ะอายุ10ปีกำลังจะขึ้นป.5 ค่ะก็คือในครอบครัวก็จะมีพ่อแม่ลูกแล้วก็มีอาเจกอยู่ด้วยคนหนึ่งบ้านอีกหลังนึงก็จะเป็นอากงอาม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อืม
ครับ
ว่าก็คืออยู่ในโซนเดียวกัน
อืม
อยากให้คุณดาวเล่าเรื่องหน่อยนึงได้ไหมฮะว่า ความรู้สึกหรือสิ่งที่คิดว่ามันเป็นปัญหาจนส่งเรื่องราวมาคุยกับเราเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
อืมค่ะ เวลาคุยกับลูกอะค่ะทะเลาะกันทุกทีอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องอะไรก็แล้วแต่อะค่ะก็ทะเลาะกันได้อะค่ะ
อืม อืม
หรือกระทั่งเรื่องใหญ่ขนาดแบบว่าจะต้องสอบเข้าเรียนให้อ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็ทะเลาะอะค่ะช่วงที่ผ่านมาก็คือจะสอบเข้าม.1
ต้องสอบเข้า
จะสอบเข้าม.1
ใช่ก็คือกลับมาบ้านเขาก็จะเล่นสักประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้แล้วนะเยอะไปแล้วหยุดเกมก่อนได้ไหมอ่านหนังสือก่อนได้ไหมคือ
อืม
คือตอนนี้เด็กม.1 คือการสอบเนี่ยมันคือต้องสอบพร้อมกันทั้งประเทศโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่แข่งขันสูงมาก
อืม
สูง
เราอะวางแผนตั้งแต่เขาเกิดเลยค่ะว่าจะต้องอยู่ทะเบียนบ้านนี้นะเพื่อที่จะได้เป็นเด็กในเขตนี้ที
ลูกผลการเรียนที่ผ่านมาเนี่ยดีหรือไม่ดีประมาณไหน
อืม
คือ
เนี่ยเป็นยังไงผลนะ
โรงเรียนเดียวกันนี่คือดีค่ะ
ดีมากเลยว่าง่ายๆเป็นอันดับ 10%แรกของชั้นอย่างนี้ได้เลย
ก็ดี ก็ top
ท็อปเลย
อืมเป็นเด็กเรียน
five อะค่ะ top
ดี
ต้นๆเลยอะ
แสดงว่าเขาก็มีความรับผิดชอบของเขาอยู่ในระดับหนึ่งไหมครับ
ก็คิดว่าใช่อะค่ะ
ปกติแล้วกิจวัตรประจำวันของลูกก็คือตื่นเช้ามาคุณแม่เป็นคนไปส่งที่โรงเรียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียนหนังสือถึงตอนเย็นอืม
ใช่ค่ะ 6 โมงก็เรียกลงมาทานข้าว
ครับ
ค่ะทานข้าวเสร็จต้องมาเก็บจานเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ครับ
เช็ดบ้านก็จะมีปัญหาทะเลาะกันตอนตรงนี้อีกด้วยอะค่ะ
อา
ก็คือเขาเป็นคนที่แบบ
อืม
อืม
ทำอะไรช้าคือแบบทุกคนทานข้าวเสร็จหมดแล้วเก็บจานของเขาแต่เขาก็ยังกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขายังกินไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีขนมกินนมเขาชิลๆเขาสบายเขา
อืม อืม
ทำไมต้องซีเรียสด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติถ้าเราปล่อยเขาทำด้วยตัวเองจนจบกระบวนการกินอาหารของเขาเนี่ยมันจะ
อืม
ค่ะ
ใช้เวลาสักเท่าไหร่คะ
ก็2 ทุ่มกว่า3 ทุ่มอะค่ะเพราะว่า
ก็คือ 2ชั่วโมงเลย
ใช่เพราะว่ากินเสร็จเขาก็จะไปนั่งดูคอมต่อไปอะไรต่อไป
ทำหลายๆอย่างปนๆกันพักผ่อนไป
พร้อมกัน
พักผ่อนไปด้วยฟังเพลงอะไรของเขาไปด้วยอะค่ะเที่ยง
ด้วย อืมใช่
ครับ
คืนถึงจะ
ตีหนึ่งตี
ใช่
ใช
สองอยู่เลยอืม
เที่ยงคืนตีหนึ่ง่ตีสอง
ใช่ค่ะถึงจะยอมนอนก็ไม่เข้าใจเด็กสมัยนี้เหมือนกัน
ค่ะแล้วตอนเช้าเขาต้องตื่นไปโรงเรียนกี่โมงคะ
ใช่ก็แม่จะปลุกประมาณ6 โมงแล้วก็ตอนเช้าก็มีปัญหาอีกค่ะ
ปลุกไม่ตื่น
<chuckles> ใช่ค่ะปลุกไม่ตื่นคือปลุกแล้วปลุกอีกปลุกแล้วปลุกอีกจน6 โมงครึ่งจะไปไม่ไปไม่ไปโรงเรียนก็ไม่ต้องไปแล้วนะ
อืม อืม
ไปลาออกกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เวลาถ้าจะไปโรงเรียนไม่ทันเนี่ย่ใครเดือดร้อน
เอ อ เราเดือดร้อนก่อน
เราเดือดร้อนก่อน
เราจะแบบไม่ทันแล้วสายสายสายใช่จะบอกว่าถ้าไปแบบนี้มันจะสายแล้วนะจะทันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โกรธแล้วหงุดหงิดแล้วอืม
ถ้าสายจริงๆเนี่ยเขาเดือดร้อนไหมคะเพราะหลายคนนะไม่เดือดร้อนนะเพราะ
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
คุณครูก็ไม่ว่าอะไรไม่มีอะไร
ว่าอะไรอืมอืม
ก็เดือดร้อนนะคะเพราะว่าเหมือนเขามีการทำ target ของโรงเรียนด้วยค่ะ
อืม
อืม
ในระดับสายชั้นว่าห้องไหนที่ไม่มาสายเลยไม่ขาดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เหมือนเขาก็จะมีรางวัลให้แต่ก็คือเหมือนมันต้องทำทั้งทีมทั้งห้อง
อืม ทั้งทีมแล้ว
อืม
เขาอินไหมคะหมายถึงเขาก็อยาก
ก็ใช่เขาก็บอกว่ามาม่าเร็วเดี๋ยวสายแล้วเดี๋ยวสายแล้ว
ทำให้ได้ อาแสดงว่าก็มีความเดือดร้อน
อืมก็มีความรู้สึก
ใช่แต่เราก็บอกว่าที่สายอะเพราะใคร
อยู่เหมือนกัน อืม
อืม
ไม่ใช่เพราะเรานะที่ว่าเราสายอะแต่ตัวเองอะเป็นคนทำสายเองตัวเองตื่นสายเองมันถึงได้สาย
อืม อืมอืม
ครับ นี่คือลูกคนโตและลูกคนเล็กนี่เป็นลูกสาว
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาเหมือนกันไหมคล้ายๆกันไหมหรือยังไงครับ
เออคนเล็กนี่จะเถียงเถียงหนักกว่าเถียงเยอะกว่าค่ะเพราะว่ามั่นใจในตัวเองมากใช่ค่ะว่าเขาอะถูก
อืม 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 ตัวเอง อืม อืม
เขาทำดีแล้วอะไรเงี้ยคนเล็กจะเป็นคนไม่อ่านหนังสือ
อืม ไม่อ่านเลย
ไม่อ่านเลย
อา
คือแบบต้องจี้แบบคนเล็กเขาเป็นคนที่
จะ
energy เยอะเป็นคน alert เหมือนคุณครูบอกว่าเป็น
เยอะ อืม
hyper หรือเปล่าเหมือนแบบว่า
อืม
ให้ลองไปหาหมอดูซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืมอืม
รู้สึกลำบากใจกับคนโตหรือคนเล็กมากกว่ากันในการดูแล
คือ ห่วงต่างกันดีกว่าค่ะ
อืม
อืม
ห่วงต่างกันคือคนเล็กเนี่ยเขาจะมีเหมือนแบบความรับผิดชอบดูแลตัวเองกล้าตัดสินใจ
อืม
ครับ
มากกว่าคนโตเยอะมากแต่
ครับ
อืม
คนโตนี่คือไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลยจะโกรธเพราะความช้า
อืม
แต่คนเล็กนี่จะโกรธเพราะความเร็ว
เออ
อืม
คือ
โอ้คนละขั้วเลยนะคนหนึ่งช้าอีกคนหนึ่งก็รีบไปหมดเออ
ใช่ ใช่คือบาง คนเล็กนี่คือแบบจะเร็วเกิน
อืม
แล้วก็จะจี้จี้จี้แล้วก็จะมาแบบจะมาเร่งเราอะค่ะค่ะ
อืม
อืม
เหมือนเขาว่ารอไม่เป็นอะค่ะ
อืม
ครับ
เหมือนเขาแบบถ้าเขาจะพูดหรือเขาคิดเขาจะทำเลย
อืม อือ
ครับ
เขาจะไม่มีคำว่ารอวีรกรรมจะเยอะ
ฮึ
ในหนึ่งวันเนี่ยสมมุติหนึ่งวันเนี่ย24ชั่วโมงหรือเนี่ยคิดเป็น100%แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อารมณ์ขึ้นกับลูกเนี่ยบ่อยแค่ไหนอะครับ
คือถ้าเจอกันก็
ทันทีเลย
จะมีค่ะ
ทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมาแล้วจะต้อง
คือเรา
มีวันไหนที่ไม่ทะเลาะกันไหม
วันที่ไม่ทะเลาะกันก็คือวันที่ไม่มี activity
คือ
อืม
อะไรอะ
วันอาทิตย์
ไม่มีงานต้องทำไม่มี
เออ
ถ้าไม
อะไรต้อง
เออ
่มีอะไรที่จะต้องแบบเหมือนจะต้องไปดุเขาหรือว่าเขา
ทำ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่มีแต่ถ้าเกิดมันมีกิจกรรมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันต้องได้มีการปะชาดะกัน
อืม
เลยอะค่ะ
คุณพ่อเข้ามาช่วยแบ่งเบาหรือมาดุลูกหรือมีอะไรอย่างนี้ช่วยคุณแม่บ้างไหมครับ
ก็ถ้าแม่ปี๊ดแล้วเขาก็ stable ต้องแบบนิ่ง
เขาจะอยู่นิ่งๆเออ
ดูอยู่ห่างๆ
ดูอยู่ห่างๆ
อืม
เคย
ให้แบบแม่จัดการลูก
จัดการ
อืม
อ
เองค่ะเพราะว่าเขา
อืม
า
คิดว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาอีกมันก็ยิ่งเยอะอีกก็จบโดยที่แบบว่าแม่ก็ไปทางลูกไปทาง
โดย <chuckles>
ไปสงบสติอารมณ์
อืม
อย่าง
อืม
เคยกดถึงขั้นตีลูกอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
เงี้ยค่ะ
เคยมีอืมมี
มี มันพลาดไปด้วยอารมณ์อะค่ะ
อืม อืมอืม
คือ ตีไปแล้วแล้วมันรู้สึกข้างในขึ้นมาเองว่า มันตีไปแล้ว มันคุมไม่ได้ค่ะคุณ
เออ
อืมคุม
หมอ
อืมเข้าใจ
อารมณ์ไม่ค่อยได้
คือเราอะ เราก็ฟังเยอะนะคะว่า คำพูดอย่างนี้อย่าพูดกับลูก
อืม
อืม
ของพวกนี้มันขึ้นอยู่กับสติคือมันต้องสติมันต้องมาก่อนอารมณ์แต่บางทีอารมณ์
อืม มันห้ามไม่ได้
มันไม่ได้
ไม่ได้อะอารมณ์มันไปก่อนสติทุก
อืม
อืม
ครั้ง หนูควรทำยังไงคะเพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าลูกเนี่ยเริ่มจะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้ว
อืม
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อไงคะ
อือฮึ
ถ้าเกิดจะดีอ่ะก็ดีไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ดีนี้ก็คือจะเสียไปเลย
อืม
หัวใจของความปรารถนาของคุณพ่อคุณแม่เนาะก็คือว่าฉันจะทำยังไง
ครับ
เพื่อให้ ลูกของเราเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่มันดีกับเขาอะ
อืมอืม
เท่านี้เลยใช่ไหมคะเท่านี้เลยแต่จริงๆมันมีปัจจัยอื่นๆอีกเยอะเลย
อาใช่
ครอบครัวคนอื่นๆตัวลูกเองสำคัญที่สุดเลยสิ่งแวดล้อมแล้วทีนี้กลายเป็นว่าถ้าเราแบกทั้งหมดเนี่ยมันจะหนักมากเลย
อืม อืม
หนักมากแล้วเราก็เดือดร้อน
เรารู้สึกอย่างนั้น
มากๆ ใช่
เออใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะว่า ทำไมเราทำอยู่คนเดียวอะ
อืม
อืม
ครอบครัวไม่เห็นมาช่วยเลยทำไม
อืม
ไม่เห็นมีใครต้องมาจี้เลยว่าอ่านหนังสือทำไมต้องเป็นเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมค่ะ
อืม
ใช่มันเหมือนทำงานกลุ่มอะ
เอ
อืม
งานกลุ่มอะแล้วต้องช่วยกันแบกน้ำหนักยกโต๊ะอันเนี้ยไปด้วยกัน
อๆๆ ครับ อืม
มันจะมีบางคนน่ะ
แบกเยอะ
แบกเยอะ
อย่างงี้คุณหมอมีคำแนะนำยังไงไหมครับทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าน้ำหนักที่เราแบกเนี่ยมันมากเกินไปแล้ว
อา อืม ในทางจิตวิทยาเนี่ยส่วนแรกเขาจะให้แยกปัญหาก่อน
ครับ
เป็นปัญหาของแม่หรือว่าเป็นปัญหาของลูกถ้าปัญหานี้เป็นปัญหาของลูกเราต้องทำยังไงให้ลูกรู้ว่าอันเนี้ยมันมีปัญหาแต่ถ้าแม่บอกว่าอันนี้เป็นปัญหาของลูกแต่ลูกไม่มีปัญหาเลยเอ๊ะ
อืม
สงสัยแล้ว
อืม
ว่ามันเป็นปัญหาจริงหรือเปล่า
อืม
อืม
เช่น เรารู้สึกว่าลูกตื่นช้าไม่ไปโรงเรียนไม่ทันอะไรเงี้ย
ตื่นสายอืม อืม
แล้วเราเดือดร้อนมากเลยคือเห็นชัดเลยว่าพ่อแม่รู้สึกว่าเนี่ยเป็นปัญหา
อืม
แต่เมื่อกี้ที่ถามคุณดาวคือจริงๆลูกมีนะ
อืม
ลูกมีนะลูกเดือดร้อนนะ
อืม
แต่เราอะไปรีบแบกซะก่อน
อ๋อ
ก่อนที่เขาจะ
เจอปัญหา
ได้รับน้ำหนักนั้นถูกไหมเขายังไม่ทันเดือดร้อนอะจริงๆสิ่งที่เราต้องการเราอยากให้เขามีสำนึกขึ้นมา
ปัญหาของปัญหา อ๋อ อืม อืม
ข้างในว่าเอ้ยนี่เป็นเรื่องของเขาอะเขาควรจะเดือดร้อนเรื่องของเขาถูกไหมแต่ถ้าเราไปเตือนเขาทุกวันส่วนหนึ่งมันช่วยให้ผลลัพธ์ดีหมายความผลลัพธ์คือไปโรงเรียนทัน
ครับ
แต่ process อาจจะไม่ได้
อืมกระบวนการไม่ได้
คือกระบวนการแปลว่าเราอาจจะขโมยโอกาสที่เขาจะสำนึกรู้ด้วยตัวเองอันนั้นน่ะสำคัญที่เราต้องให้เขามีประสบการณ์ด้วยตัวเอง
โอเค
ถ้าเป็นปัญหาของพ่อและแม่แม่พ่อต้องไปทำงานต่อใช่ไหม
อืม
เราจำเป็นที่ต้อง request ขอร้องลูก
อืม
ต้องสื่อสารกับเขาเรื่องนี้มันเดือดร้อนเรารู้สึกยังไง
อืม
ถ้าแม่ไปสายจะเกิดอะไรขึ้น
อืมจะเกิดอะไรขึ้น
แม่ขอให้หนูช่วยตื่นได้ไหมถ้าหนูตื่นไม่ทันแปลว่าหนูต้องไปโรงเรียนเองนะ
อืม
จะลำบากหน่อยโอเคไหมคือมันข้างในอ่ะเราอาจจะไม่ต้องแบบ เดือดใช่ไหมเพราะว่าส่วนหนึ่งนี่คือปัญหาของเราเราแก้ของเราก็บอกลูกว่าแม่ต้องทำแบบนี้เพราะอะไร
อืม
เพราะว่าแม่ต้องไปทำงานให้ทันตื่นให้เช้าหน่อยได้ไหมจะได้ไม่ต้องรีบถ้าเขาบอกว่า moment ที่เขาพูดว่าเขากำลังจะทำให้เพื่อนเลย moment นี้สำคัญมาก
ครับ
เพราะเป็น moment ของการตระหนักรู้
ครับ
เพราะนั้นเราอย่าเพิ่งรีบซ้ำเติม
อืม
โอ้ยก็บอกแล้วว่าความผิดใครล่ะเห็นไหมถ้าบอกปุ๊บปิดเลย
อืม
ประตูของการจะรับรู้ใช่ไหมเราต้องขยายคุณงามความดีอ๋อแสดงว่าหนูเป็นห่วงเพื่อนดีมากๆเลยงั้นเรามาช่วยกันพรุ่งนี้
ครับ อืม
พูดกันดีๆ
คือเปิดโอกาสเลยแหละว่าให้ลูกรับผิดชอบตัวเองแล้วถ้ามันผิดพลาดนิดหน่อยก็เขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มันเป็นปัญหาของเขา
เปิดโอกาสเปิดโอกาส ใช่ แล้วพอพลาดไปทำแล้วรู้แล้วเป็นยังไงมันวันนี้มันไม่ทันไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างนั้น
อืม
หนูรู้เสียใจไหมอะไรเงี้ยคือให้เขา process นะไม่งั้นมันก็จะปัด
เหมือน
เราก็เริ่มชิน
แต่สุดท้าย
ถ้าเขาขาดโรงเรียนไปวันหนึ่งเลยเนี่ยสมมุติเขาไม่ได้ไปเนี่ยเขาเดือดร้อนไหมครับ
เราไม่เคยทำแบบนั้นน่ะค่ะ
อืม
ก็พ่อก็โมโหอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เหมือนแบบอะไม่ไปแล้วขับรถกลับมาส่งบ้านอาไม่ต้องไปโรงเรียนไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
สุดท้ายเราก็ต้องขับรถ
ค่ะ
ไปส่งลูกอยู่ดีอะค่ะ
เราอาจจะไม่เด็ดขาด
อืม
เพราะนั้นเขาก็รู้สึกว่าก็สุดท้ายแม่ก็ต้อง
ทำอยู่ดีอะ
รอแม่ก็
ใช่ๆ
เออ
ต้องมาอยู่ดีอะไรเงี้ยคำพูดของเราถ้าบอกคำไหน
ใช่
ต้องคำนั้น
คำนั้น
อืม
แล้วช่วงนึงลูกก็อาจจะหงุดหงิดบ้างอะไรแต่เขาจะเริ่มเรียนรู้คุณดาวแล้วว่าเฮ้ยแม่พูดจริงแล้วตอนที่ทำไม่ได้ทำประชดด้วยนะ
อืม
ทำแบบก็คือมาจริงอะแล้ว
อืม
อารมณ์เราไม่ต้องกระเพื่อมมากเด็ดขาดและหนักแน่นใจเย็นได้ด้วยก็ขอให้พ่อแม่แท็กทีมคุยกันก่อนว่าทิศทางเราเป็นแบบนี้แล้วเวลาไปด้วยกันก็ให้ไปในทิศเดียวกัน
อืม ครับ อะไรคือจุดหรืออะไรคือสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนวิธีการนี้
หนูไม่อยากทะเลาะ
อืม
กับลูกแล้วหนูอยากจะ
อืม
ให้ครอบครัวมันแบบ happy อะค่ะ
อืม
ไม่อยากต้องมีเรื่องมาทะเลาะกันแล้วอะค่ะ
คุณหมอมีคำแนะนำยังไงครับ
ถ้าอย่างนั้น ชวนคุณดาวเนาะลองนึก ดูเนาะว่าสมมติวันนี้เราเปลี่ยนได้แล้วพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะเป็นแม่ในแบบที่เราอยากเป็นภาพมันเป็นยังไงคะเราจะทำอะไรเราจะพูดอะไรเราจะเป็นแม่แบบไหน
หนูควรต้องปล่อยวาง <chuckles> ปัญหาทั้งหมดอะค่ะมันเป็นปัญหาของลูกแต่แม่ กลับเอามาเป็นปัญหาของแม่การที่แม่เป็นห่วงหรือรักลูกกลายเป็นการที่ทำให้เขา <chuckles> ไม่ได้เจอเออ
ไม่โตอะเอาว่าง่ายๆไม่ได้เจอปัญหาเลย
ไม่ได้เจอปัญหาเองเลยไม่ได้แก้ปัญหาเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นฟังดูเหมือนคุณดาวอยากสนับสนุนให้เขาเติบโตเรียนรู้
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหมคะที่อยากเห็นอะไรอยากเป็นคุณแม่แบบไหน
ก็ บางทีหนูถามเขานะตอนก่อนนอนถ้าเกิดหนูจะถามว่ารักหม่าม้าไหม เขาก็ไม่ตอบนะ เหมือนคนเล็กคนโตเขาก็จะเริ่มแบบไม่ให้กอดไม่ค่อยอะไรไม่เหมือนเด็กๆคือเขาจะชอบแบบไปสิงลูกไปแบบไปกอดลูกไปอะไรอย่างงี้แต่เราเหมือนเราก็คิดว่าลูกจะรำคาญหรือเปล่าลูกจะไม่ชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เด็กๆอืม อืม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะลองชวนคุณดาวนะคะกลับไป วัยเด็กตัวเองสักนิดนึงเนาะค่ะตอนที่เรามีบทบาทเป็นลูกเนาะ ค่ะอาจจะลองนั่งสบายๆหลับตานะคะ นึกไปถึง วัยเด็กมันมีช่วงเวลาไหนไหมที่เรารู้สึก โดดเดี่ยวหรือว่า ยากลำบาก
ก็คือแบบ เหมือนมันมีม.1 อะค่ะแล้วเหมือนแบบ ผู้ปกครองต้องมาโรงเรียนอะค่ะ
อืม
แล้วว่าหนูเห็นแม่แล้วหนูก็มันแบบเรียกแม่ดังมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แต่แบบหนูไม่รู้ตัวว่าหนูเรียกแม่ดังมากแต่เพื่อนก็บอกว่า ทำไมหนูถึง เรียกแม่ดังขนาดนั้นนะคะ
อือฮึ ค่ะคือคุณแม่มาที่โรงเรียนเหรอคะ
ใช่เพราะว่าแม่ต้องทำงานอะแบบกลางวันกลางคืนหนูจะไม่ได้เจอแม่เลย
อืมค่ะ ฟังดูเหมือนเราก็คิดถึงเขาแล้วก็อยากใช้เวลากับเขามากขึ้นใช่ไหมคะ ถ้างั้นเดี๋ยวชวนคุณดาว ย้อนกลับไปแล้วจินตนาการภาพคุณดาวตอนม.1 เนาะ แล้วลองถามเขาได้ไหมคะว่า เขาอยากได้อะไร
หนูก็ต้องการให้แม่อยู่กับหนูบ้าง
อืมค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาอยู่กับเด็กคนนี้ด้วยกันนะคะ อยากให้คุณดาวเอามือสัมผัสที่หน้าอกนะคะสัมผัสเหมือนกับเราจะปลอบโยนเด็กคนนั้นเนาะ ส่ง ความรักไปถึงเขา บอกเขา เราจะอยู่ข้างๆเขา เขาเป็นเด็ก เขายังต้องการแม่เขาต้องการความรักเขาเข้าใจ ว่าคุณแม่เดือดร้อนคุณแม่เหนื่อยหนูไม่อยากทำให้คุณแม่เดือดร้อนแต่หนูก็ยังอยากใช้เวลากับแม่ อยากให้แม่กอดหนู อยากให้แม่อยู่ข้างๆแล้วก็คุณดาวลองบอกเขาเนาะ ถ้าเป็นเด็กคนหนึ่งที่เขา กำลังลำบากใจ เราอยากจะบอกเขาว่ายังไง ในตอนนั้นเขาอดทนมากเขาไม่อยากเป็นภาระ ลองอยู่ข้างๆเขาส่งความรัก แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองเปิดรับความรัก บอกเขาว่าตอนนี้เราผ่านมาได้แล้วนะ เราเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี บอกเขาว่าเมื่อไหร่ที่เขาต้องการเรา เราจะอยู่ข้างๆเขา ถ้าเราไม่รับความรักมาให้เต็มที่เนี่ยมันยากที่เราจะส่ง ไปให้ลูกด้วยเหมือนกันเนาะการที่คุณดาวพาตัวเองมาที่นี่ในวันนี้เพราะว่าข้างในอยากเปลี่ยนมันส่งต่อผ่านกันมาเนาะค่ะ
ถ้าไม่เข้าใจตัวเองก่อนมันเปลี่ยนไม่ได้
ใช่
ก็ไม่เคยคิดว่าหนูขาดหรือหนูอะไรหนูไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
หนูว่าเข้าใจแม่ทุกอย่างอะค่ะ
อือฮึเพราะว่ามันคือการรับและให้ความรักเรารับมาแล้วเราให้ไปลูกก็จะรับเป็นให้เป็นด้วยค่ะไม่ปิดกั้นความรักเราอยากเป็นแม่ที่คอยสนับสนุนลูกให้เติบโตด้วยตัวของเขาเองเราอยากเป็นแม่ที่สามารถแสดงความรักกับลูกได้ใช่ไหมคะรับและให้ความรักได้
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นทิศทาง ที่ดีและที่ไปต่อได้อย่างคุณดาวก็สามารถบอกเขาได้ใช่ไหมคะว่าเรารักเขา
อืม วันนี้ได้ตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนะครับตอนนี้นึกภาพออกไหมฮะกลับไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำยังไงดีเนี่ย
ค่ะ ให้เขาเป็นคนตัดสินใจในปัญหาของเขาเอง
อืม
ให้เขาได้เจอความผิดพลาดบ้าง
อืม
ค่ะที่ผ่านมาคือเขาไม่เคยเจอความผิดพลาดอะไรเลยอะค่ะ
อืม
เออมันจะดีไม่ดีก็คงต้องให้มันเป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นไป
ไปตามธรรมชาติอะ
อืม
อาจจะลองบอกว่าโอเคแม่ให้อิสระหนูในการใช้ชีวิตเนาะแล้วแม่จะดูแลความกลัวและกังวลของแม่เองเขาเป็นต้นไม้คนละชนิดกับเรา
ค่ะ
อืม
เราจะคาดหวังให้เขาเติบโตออกดอกแบบเราอาจจะคนละต้นกันเพราะฉะนั้นใจดีกับตัวเองเยอะๆ
ครับ
แล้วก็ไปพร้อมๆกับลูก
ครับ
เหมือนกับว่าชีวิตมันเป็นปริศนาชีวิตเราชีวิตลูกมันก็ต้องค่อยๆค้นพบ
ครับ
ไปด้วยกันผิดบ้างอะไรบ้างก็ถ้ารู้ตัวเร็วความรักมันดีเนี่ย มันภูมิคุ้มกันมันจะชวนให้เราไม่ไปไกลอ่ะเวลาผิดพลาดมันจะไม่ล้มแรงอ่ะ
ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณดาวนะครับ
ค่ะ
ที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับแล้วผมก็เชื่อว่า
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านนะครับที่ประสบปัญหาคล้ายๆกันนะครับลองเอาเรื่องราวของคุณดาววันนี้ลองมานั่งคิดถึงตัวเองว่าเราจะปรับตัวหรือเราจะทำยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ชมรายการแล้วอยากจะส่งเรื่องราวของท่านเข้ามานะครับก็ส่งเรื่องราวของท่านเข้ามาได้นะครับทาง
ค่ะ
inbox Facebook ของ Mahidol Channel เรื่องราวของท่านก็อาจจะนำมาพูดคุยกันเหมือนคุณดาวในวันนี้สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปมองดูฟ้ากว้างไกล ที่ฝันอาจได้เป็นจริง มีดาวมากมาย ที่ช่วยส่องแสงนำใจ แม้อาจต้องหลงทาง แม้อาจต้องล้มบ้าง แต่เธอจะเดินไม่เหงาเดียวดายอาจเดิน